สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีเพื่อนๆนะครับในแฟนเพจลงทุนเพื่อชีวิตนะครับ แล้วก็ช่องทางใน YouTube TikTok IG นะครับผม วันนี้นะครับก็ผมจะมาอัปเดตของราคา Bitcoin นะครับผมแล้วก็คริปโตต่างๆนะครับ ก็ตลาด ลงหนักมาหลายวันแล้วนะครับ ได้ rebound ไปเมื่อวานนะครับผมแล้วก็ลงอีกนะครับผมเนื่องจากข่าวต่างๆที่มีปัจจัยในด้านลบนะครับผมแล้วในทางเทคนิคนะครับ ราคาก็ขึ้นมาสูงมากนะครับผมแต่ ข่าวที่ออกมานะครับจะเป็นการแบบ ประเทศจีนนะครับที่เขาไม่ยอมรับใน บิตคอยน์นะครับเรียกว่าแบนหรือว่าไม่ให้ประชาชนของเขาไม่ขุดนะครับแล้วก็ไม่ให้ใช้นะครับ ซึ่งข่าวต่างๆเหล่านี้นะครับก็ได้อยู่คู่กับบิตคอยน์มาตลอดเวลามาเป็นเวลายาวนานแล้วนะครับผมก็ช่วงนี้นะครับจะมีข่าวออกมาบ่อยสักหน่อยนะครับ ถ้าในแนวคิดของผมนะครับ ผมคิดว่าเขาคงเก็บของกันนะครับ เรียกว่าง่ายๆคือเช่าใหญ่ๆนะครับ เพราะว่าคนส่วนมากแล้ว80%เขาอาจจะซื้อและถือเขาไม่ขาย เพราะเขาคิดว่ามันมีปริมาณจำกัดนะครับ แล้วก็ อนาคตมันจะมีมูลค่าที่เยอะกว่านี้นะครับ แต่ปัจจัยในตอนนี้นะครับ มันทำให้คน เสียดายกำไรที่ได้กำไรเยอะและอยู่ๆลดมาเป็น 50% นะครับ มันจะทำให้เขารู้สึกว่าเขาต้องขายแล้วรอซื้อใหม่ แต่รอซื้อใหม่ตรงนี้จุดนี้ครับ มันจะทำให้รายนักลงทุนรายใหญ่เข้าไปช้อนซื้อด้วยเงินมหาศาลนะครับ แล้วก็ดันราคาขึ้นไป แล้วจะทำให้คนที่ขายคิดว่ารอซื้อใหม่ มันจะทำให้เขาไม่ได้โอกาสราคาที่ดีที่สุดของเขานะครับผมนี่คือแนวคิดของผมนะครับ ก็ลองตัดสินใจดูนะครับ แต่ละตัวนะครับตอนนี้ตลาดนะครับผม 9:36 น.นะครับ ก็ตลาดอยู่ลบอยู่ 7% นะครับ แต่ละตัวก็ลบอยู่มากกว่า 10% นะครับ เช่นของ KUB นะครับ หรือว่าเรียกว่าเหรียญของ Bitkub เองนะครับ ผมก็ลบอยู่นะครับ 12% นะครับ ราคาตลาดอยู่ที่ 22.22 นะครับผม Binance นะครับ ตัวนี้ Binance นะครับผม Binance นะครับ ก็ราคา 10,000 แล้วครับผมนะครับ ราคา 10,000 แล้วนะครับ จากการที่ขึ้นไปทำจุดสูงสุดประมาณ 20,000 นิดๆนะครับผม ก็ตอนนี้นะครับ ถ้าใครไม่มี เหรียญอยู่เลยนะครับ ผมก็เป็นโอกาสนะครับที่ลงทุนนะครับ แนวคิดของผมนะครับ ผมไม่ได้ชี้นำนะครับ ก็แต่ละตัวลงมาเยอะมากเลยนะครับผมเดี๋ยวขอไปดูครับของราคาของ Bitcoin นะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมไปดูกราฟ day เลยแล้วกันนะครับกราฟ day นะครับก่อนหน้านี้นะครับ3วันก่อนนะครับ ก็ได้ทำราคาลงมาโซนนี้นะครับผม 10,000 โทษนะครับ1,120,000 กว่านะครับ แล้วก็ได้ทำตัวดีดขึ้นไปนะครับ เมื่อมีข่าวดีมาบ้าง ได้โดนข่าวจีนอีกนะครับ ผมมาทุบเมื่อคืนนะครับ ผมแล้วก็ลงมานะครับต่ำจุดต่ำสุดอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ1 ล้านนะครับ 1,160,000นะครับ แล้วก็ได้ rebound มาณตอนนี้นะครับผม ถ้าดูกราฟในทางเทคนิคนะครับในความคิดส่วนตัวมุมมองของผมนะครับก็อยู่เป็นเนี่ยครับแนวรับตัวเนี้ยก็คือแนวรับจากเมื่อก่อนเป็นแนวรับแนวต้านแนวรับแนวต้านเมื่อเบรกตรงนี้เบรกต้านตรงนี้ได้ตะลุก็จะขึ้นยาวเลยนะครับแล้วก็ตำไส้ลงมานะครับตำไส้ลงมานะครับแต่ว่าไม่ลงต่ำไปกว่านี้นะครับแต่เนื่องจากมันโดนข่าวแรงมากๆเลยนะครับผมก็ทำให้ ลงมานะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตตี trend line ให้ดูเลยนะครับผมแนวไหนนะครับ trend line แนวนี้นะครับให้สังเกตดูเส้นนี้ไว้นะครับหลุดเลยนะครับผมเมื่อหลุดนะครับก็เป็นธรรมดานะครับจะมีแรงตีขายนะครับนี่คือปัจจัยทางเทคนิคนะครับส่วนแนวพื้นฐานหรือว่า แนวพื้นฐานนะครับเช่นมันจำคนไม่ใช้แล้วอะไรแบบนี้ครับพวกนี้คือลักษณะของแนวพื้นฐานนะครับว่าเขาแบรนด์ก็ไม่ให้ใช้นะครับมันมีผลนะครับมันมีผลมากเลยนะครับผมแต่มันเป็นปัจจัยระยะสั้นสำหรับผมนะครับว่าข่าวแบบนี้นะครับสุดท้ายก็ต้องไปนะครับเพราะว่ายังไงก็รัฐบาลต่างๆก็ต้องเอาคริปโตอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเรื่องภาษีนะครับก็เป็นภาษีที่เป็นภาษีที่ดีมากนะครับผมในการเก็บจากตรงนี้นะครับเมื่อเก็บได้เนี่ยมันจะทำให้เขาคุมอำนาจได้แล้วก็เก็บภาษีเข้าประเทศได้นะครับผมนี่คือแนวรับนะครับเส้นเนี่ยจะต้องไต่ไปลักษณะแบบนี้นะครับผมขึ้นขึ้นลงลงนะครับผมนี่คือแนวรับนะครับอย่าหลุดนะครับอย่าหลุดตรงนี้บริเวณนี้นะครับถ้าเกิดหลุดตรงนี้นะครับก็จะมาเล่นกรอบด้านล่างทันทีถ้าขึ้นไปก็ไซด์เวย์อยู่แบบนี้ครับแนวนี้ไต่ขึ้นไปนะครับผมนี่คือกราฟของกราฟ day นะครับมาดูของ time frame 4 ชั่วโมงนะครับ time frame 4 ชั่วโมงนะครับก็ให้อยู่ในกรอบที่ผมตีเส้นขึ้นไปนะครับถ้าเกิดไต่ได้ก็ไต่ขึ้นไปลักษณะแบบนี้นะครับไต่ขึ้นไปแบบนี้ก็โอเคนะครับผมนะครับอาจจะตำตรงนี้นะครับบีบนะครับผมแล้วก็อาจจะทะลุไปอีกก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดผิดทางก็อาจจะลงบริเวณนี้นะครับก็ดูกันแบบวันต่อวันแล้วก็อาจจะประเมินไปข้างหน้าด้วยนะครับผมตราบใดที่เส้น stochastic เส้นต่างๆเหล่านี้นะครับไม่ยืนบนเส้นสีฟ้านี้ครับก็ยังกดให้ลงอยู่นะครับผม ผมก็จะดู time frame ของ1ชั่วโมงนะครับ1ชั่วโมงนะครับผมก็1ชั่วโมงนะครับก็เส้นค่าเฉลี่ยนะครับอยู่ปริมๆตรงนี้นะครับอยู่ปริมๆเนี่ยครับอยู่ วิ่งอยู่บนเส้นนะครับเส้นสีส้มๆนะครับตรงนี้มองเห็นไหมครับเนี่ยมองเห็นไหมครับผมขยายกราฟให้ใหญ่ก่อนนะครับเนี่ยครับดูเนี้ยครับเราก็สันนิษฐานไว้ว่านะครับว่า ถ้าคนที่เราดูไว้ได้นะครับสำหรับคนที่ติดดอยอยู่นะครับว่าเป็นจังหวะไหนที่เราอาจจะช้อนซื้อเก็บอีกครั้งนะครับผมเพราะว่าวิธีการแก้ดอยเนี่ยมันแก้ได้นะครับถ้าสำหรับว่าเงินก้อนแรกที่เราลงไปไม่เยอะมากนะครับแล้วก็ข้อ2ก็คือถ้าเราคิดว่าเราลงทุนในตัวนี้โดยที่ซื้อเพื่อลงทุนในอนาคตแต่คนส่วนมากเนี่ยติดดอยเพราะว่าซื้อเสร็จปั๊บก็อยากให้ขายทำกำไรได้เลยแต่พอให้ขายทำอะไรได้เลยเขาไม่รู้หรอกด้วยซ้ำว่าเหรียญนี้มีประโยชน์อะไรบ้างมันทำให้เขาทนถือได้ไม่นานก็เลยต้องยอมขายทิ้งไปนะครับผมและยอมขาดทุนนะครับผมแล้วพอฟังข่าวว่ามันดีขึ้นเขาจะรีบมาซื้อทีนี้เขาจะทำปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแบบนี้ไปตลอดนะครับมันจะทำให้เขาขาดทุนไปตลอดเลยนะครับผม นะครับผมนี่คือกราฟนะครับกราฟของกราฟ กราฟของกราฟ day นะครับผมกราฟ day ของ Bitcoin นะครับก็สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจครับทุกคนนะครับนี่ดูกันง่ายๆนะครับผมเพราะผมไม่ได้เก่งในทางเทคนิคนะครับผมเก่งแค่ว่าผมถือได้นานที่สุดนะครับผมแค่นั้นแหละครับนะครับเดี๋ยวมาดูของ กราฟของ Dogecoin กันดีกว่านะครับ Dogecoin นะครับตอนนี้นะครับก็หลุด 11 บาทไปหรือยังนะครับผมเมื่อวันนี้นะครับอยู่อ๋อแนวรับอยู่ประมาณโซนนี้นะครับแนวรับของวันนี้นะครับผมเนี่ยครับลงมาตรงนี้ตำไส้นะครับตรงนี้10 บาทปลายๆนะครับแล้วก็ได้ทำแท่งแบบนี้มาตลอดนะครับแต่พฤติกรรมของเขานะครับจะทำอยู่แบบนี้ตลอดนะครับจะทำแบบนี้แท่งแดงลงมาหลายวันนะครับแล้วก็โดนทวิตเตอร์ขึ้นไปแดงมาหลายวันแล้วก็โดนทวิตเตอร์ขึ้นไปแต่ไม่ใช่ว่าจะลงพรวดแบบนี้นะครับผมก็ลองดูนะครับเดี๋ยวผมตี trend line ไว้ให้ดูอีกครั้งนะครับผม เพราะว่าน้องๆมือใหม่ที่เข้ามานะครับยังไม่ทราบนะครับว่ายังไง trend line นะครับผมจะมี2-3แบบนะครับแบบหนึ่งตีแบบลักษณะเป็นขาขึ้นนะครับขาขึ้นนะครับขาขึ้นแนวโน้ม trend line ไว้ดูแนวโน้มนะครับผมนะครับตีไว้ดูขาขึ้นนะครับว่าถ้าหลุดเขาจะได้จุดเข้าจุดออกนะครับเดี๋ยวนะครับนี่คืออะไร หลุดถ้าหลุดนี่คือไว้ดูจุดเข้าจุดออกนะครับจุดขายนะครับผมเนี่ย ครับผมนี่ก็ดูผมจะมาดูของกราฟ day นะครับกราฟ day เพื่อนๆดูไปด้วยกันเลยนะครับผมกราฟ day นะครับเส้นค่าเฉลี่ยนะครับ ผมขอตี trend line ก่อนนะครับ trend line ที่ผมบอกว่าครั้งก่อนที่หลุดนะครับเมื่อหลุดแล้วมันจะลงมานะครับหลุดแล้วลงพรวดเลยนะครับเพราะทุกกราฟจะเป็นลักษณะเหมือนกันนะครับเพราะขึ้นล้อเลียนไปกับตัวใหญ่นะครับ ผมกดไม่ได้นะครับสักครู่นะครับผม trend line นะครับ มันไม่ไปให้ผมนะครับแต่มาดูกราฟ day ก่อนนะครับโอเค กราฟ day นะครับ คือมันหลุดไปแล้วนะครับผม เดี๋ยวก็ยัดเส้นเป็นเส้นสีเหลืองนะครับแล้วก็ใช้เส้นใหญ่หน่อยนะครับผม เนี่ยครับเส้นแบบนี้นะครับก็เราก็ขยับมาได้นะครับแนวนี้คือหลุดแล้วนะครับแล้วต่อไปเรามาดูแนวต่อไปนะครับหลุดแล้วก็ช่างมันนะครับผมเพราะว่ามันจะไต่ลักษณะแบบนี้นะครับขึ้นขึ้นลงลงนะครับเนี่ยครับขึ้นขึ้นลงก็พฤติกรรมก็เป็นแบบนี้ตลอดนะครับขึ้นไปแรงลงมาตามแรงขายของนะครับผมธรรมดานะครับเดี๋ยวนี้ Dogecoin ลงแรงด้วยเพราะว่ามันมีตลาด future นะครับเรียกว่าสามารถแทงขาลงได้ด้วยแล้วนะครับผมก็เลยมันอาจจะทำให้เหวี่ยงไม่ได้ขึ้นอย่างเดียวนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนขึ้นอย่างเดียวนะครับแทงลงไม่ได้นะครับผมก็มีหลายท่านอาจจะโดนใส่ข่าวเข้าไปแล้วอาจจะแทงลงได้นะครับนี่คือแนวรับนะครับแนวรับลักษณะของ time frame day นะครับแนวรับของ time frame day นะครับผม แนวรับของ time frame day นะครับพอจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมนะครับ time frame day นะครับผมเดี๋ยวถ้า อย่าให้หลุดนะครับอย่าให้หลุด10 บาทอะไรแบบนี้ครับก็หลุด10 บาทก็พรวดลงมาอีกนะครับผมก็พยายาม sideway อยู่ในกรอบแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมไปดูของ time frame ขออนุญาตใส่เส้นของ indicator หน่อยครับนี่คือมุมมองส่วนตัวนะครับไม่ได้ชี้นำให้ซื้อตามหรือขายนะครับผมก็โอเคนะครับถ้าเกิดว่าเป็นไปได้นะครับผมถ้าเกิด sideway อยู่แบบนี้นะครับนานนะครับก็ถ้าไม่หลุดก็เป็นสิ่งที่ดีมากอาจจะไปเล่นอยู่ข้างบนนะครับเพราะว่าเส้น stochastic ตรงนี้นะครับดูตรงนี้นะครับเส้นสีฟ้าตัดสีแดงนะครับนั่นหมายความว่า กราฟก็จะขึ้นไปราคาก็จะขึ้นไปตรงนี้นะครับกราฟตัดลงนะครับตัดลงแล้วราคาก็จะลงมานะครับแต่ถ้าเกิดว่าเส้นสีฟ้านะครับตัดสีแดงขึ้นไปนะครับกราฟ day นั่นหมายความว่าต่อจากนี้ไปหลายๆวันก็จะขึ้นก็จะขึ้นก็จะขึ้นนะครับผมเดี๋ยวมาดู time frame สั้นๆของกราฟ 4 ชั่วโมงนะครับกราฟ4 ชั่วโมงนะครับที่ดู sideway อยู่ในกรอบที่ผมตีไว้นะครับส่วนราคาข้างล่างเนี่ยครับถ้าเกิดว่าเส้นนี้ตัดขึ้นไปนะครับก็จะเป็นแรง buy เกิดขึ้นนะครับถ้าเกิดตัดเหนือศูนย์นะครับจะมีแรงซื้อเกิดขึ้นนะครับดูตรงนี้นะครับผมเนี่ยครับตัดขึ้นนะครับเส้นสีน้ำเงินตัดขึ้นนะครับผมแล้วก็กราฟข้างบนก็จะขึ้นไปด้วยนะครับดูสังเกตพฤติกรรมตามข้างบนด้วยนะครับข้างล่างสีน้ำเงินตัดขึ้นนะครับข้างบนกราฟก็จะขึ้นไปนะครับผมนะครับเพราะเส้น stochastic หรือว่าเส้น MACD นะครับไว้ดูในการเข้าและออกนะครับสำหรับนักเทรดเดอร์นะครับผมแต่สำหรับนักลงทุนเนี่ยเขาไว้ จังหวะเข้าหรือขายก็ได้เหมือนกันนะครับผมนะครับ ดูภาพดูกราฟไหนก็ต้องขายกราฟนั้นนะครับบางคนดูกราฟเดือนนะครับก็ต้องมาขายกราฟวันมันเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่ามันราคามันสูงนะครับเพราะว่าเราได้กราฟเดือนแล้วราคาที่ต่ำมากแล้วอยู่มาขายกราฟวันเนี่ยมันไม่ได้นะครับกราฟเดือนก็ต้องถือเป็นปี2ปีนะครับมันจะเห็นได้ชัดแต่ถ้าเกิดว่ากราฟเดือนเนี่ยขึ้นสูงมากแล้วนะครับมันก็จะ มีเส้น stochastic นะครับตัดลงมาก็เขาเตรียมตัวขายเพราะเขาคิดว่าอนาคตนะครับ1ปี2ปีก็จะลงยาวเลยนะครับผมนะครับประมาณนั้นนะครับก็คิดกันง่ายๆนะครับผมสำหรับผมนะครับเดี๋ยวขออนุญาตลบเส้นนี้ออกนะครับ ผม โอเคนะครับ4 ชั่วโมงนะครับผมดูขอกราฟ day หน่อยนะครับกราฟ day นะครับตัวนี้นะครับเส้นนี้นะครับคุณสังเกตดูเส้นนี้นะครับเส้น stochastic ตัดขึ้นนะครับตัดขึ้นตัดขึ้นกราฟก็จะเป็นลักษณะขึ้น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 นะครับผมแล้วพอตัดลงนะครับตัดลงเริ่มตัดลงนะครับ80 overbought เรียกว่าสูงสูงเกินไปก็จะลงก็จะลงก็จะลงนะครับตรงนี้ก็จะลงเรื่อยลงมานะครับผมลงมาครับลงมานะครับผม เนี่ยตัวนี้ก็จะลงนะครับ ส่วนตัวล่างนี้ครับตัดขึ้นนะครับตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้ครับตัดเดี๋ยวจะตัดขึ้นตัดขึ้นก็แสดงว่าขึ้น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 เพราะฉะนั้นครับนี้ก็ดึงขึ้นกลับขึ้นกลับนะครับแต่มันเป็นแค่80 90%หรือว่า 70% นะครับไม่100%นะครับแสดงว่ากราฟ day ตัดขึ้นนะครับแสดงว่ากำลังจะตัดขึ้นนะจิ้มลงมาตรงนี้ก่อนแต่ถ้าเกิดว่าไปกราฟ4 ชั่วโมงผมคิดว่าต้องตัดขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ อ๋อตัดขึ้นแล้วนะครับ แต่ว่าอยู่กลางอากาศเลยนะครับ ตรงนี้นะครับอยู่ระหว่างกึ่งกลางนะครับ ไม่ต่ำสุดไม่สูงสุดนะครับ ก็มีแรง sell ลงมาอีกครั้งนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีการกลับตัวตรงนี้นะครับ แล้วก็ยกตัวสูงขึ้นนะครับ ราคาก็จะดันไปเล่นกรอบบนนะครับ ผมก็นำมาฝากเพื่อนๆสั้น ๆ นะครับ ผมก็แนวโน้มทิศทางนะครับ ตลาดลงทุกตัวนะครับ ก็อย่าตื่นตระหนกมากนักนะครับ ก็กำหนดจุดขายตัดขาดทุนไว้ด้วยนะครับผมนะครับ ก็เป็นห่วงทุกคนนะครับ ผมไม่ใช่นักวิเคราะห์นะครับ แล้วก็เป็นคนทั่วไปนะครับผมขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามผมนะครับ นี่คือแนวคิดของผมนะครับ ไม่ได้ชี้นำนะครับ เพราะว่ามันผิดกฎหมายนะครับ ผมก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ เผื่อว่าคลิปนี้จะทำให้เพื่อนๆได้ความรู้บ้างสักนิดสักหน่อยนะครับ ผมเล็กๆน้อยๆยังไงก็ฝากกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ กดติดตามหรืออยากให้ผมทำคลิปแบบไหนก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ผมเองก็ไม่ได้มีเครื่องไม้เครื่องมือที่จะทำคลิปให้มันออกมาดูดีนะครับ ก็เน้นไว้บันทึกเป็นของตัวเองก็แล้วกันนะครับ ตอนนี้มีวอลลุ่มนะครับหลักแสนมารองรับแล้วนะครับผมโอเคนะครับ ผมก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ผมสามารถติดตามผมได้ในเพจลงทุนเพื่อชีวิตนะครับ ผมก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ผมสวัสดีครับ